แกสบี้ท้องต้องดูแลยังไงนั่นเองนะครับโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างน้องของเด็กที่ท้องแล้วก็ตัวนี้อายุอยู่ที่ประมาณสี่เดือนอันนี้อยู่ที่สี่เดือนนะครับโดยอันนี้ให้เข้าใจกันก่อนนะแกสบี้สามารถท้องได้ตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปและก่อนที่จะเข้าเรื่องผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าถ้าไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ท้องมาหนึ่งปีแล้วอยู่ดีๆเพื่อนๆอยากให้ท้องเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับดังนั้นดีที่สุดเลยคือเป็นไปได้เนี่ยพยายามให้ท้องก่อนหนึ่งปีทุกตัวหลังจากท้องแรกไปแล้วทำหมันได้ไม่มีปัญหาแต่ขอแนะนำว่าควรท้องก่อนหนึ่งรอบทุกตัวเหตุผลเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ส่วนท้องของน้องครับที่มดลูกมันจะมีปัญหาได้ดังนั้นน่ะดีที่สุดคือควรมีท้องแรกสักท้องหนึ่งก่อนหลังจากนั้นก็ทำหมันไปเลยสำหรับคนที่ไม่ได้กะทำเป็นฟาร์มนะโอเคแล้วก็อันนี้เราจะมาคุยว่าแกสบี้ท้องดูแลยังไงบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างของ เด็กๆที่เกิดไปแล้วนั่นเองนะอันนี้เอาให้ดูก่อนว่าเออทำท้องได้จริงนะและนู่นคือเด็กๆนะครับตอนนี้เด็กๆอายุอยู่ที่ประมาณจะครบหนึ่งเดือนละทั้งหมดได้สามตัวเห็นไหมอันนี้คือพ่อแม่ดำนะแต่ว่ามีหลุดได้โบเคนสีดำมาด้วยส่วนตอนนี้เด็กๆก็เริ่มที่จะโตกันแล้วเนาะอายุจะครบหนึ่งเดือนและเกิดวันที่หนึ่งนะครับจริงๆวันนี้เรียกว่าพรุ่งนี้อ่าครบหนึ่งเดือนพอดีอันนี้เป็นตัวแม่นะครับก็เป็นประมาณนี้เอาให้ดูก่อนว่าเออผมเลี้ยงรอดนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเอาล่ะทีนี้แกสบี้ท้องอ่ะเราต้องดูก่อนว่ามันท้องเห็นท้องไหมคือมันชัดนะครับอันนี้แทบจะไม่ต้องถามแล้วนะมันเป่งขนาดนั้นนะเห็นปะเป่งขนาดนั้นคือท้องแน่นอนครับแล้วทีนี้เดี๋ยวมีคนถามว่าเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมไม่เลี้ยงให้อยู่คู่แบบนี้ไปเลยซึ่งผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่าเป็นไม่ได้เนี่ยเราต้องแยกครับเหตุผลคือเป่งอย่างนั้นก่อนนะเป่งแบบนี้ก่อนนะค่อยแยกนะครับอันเนี้ยท้องแล้ว เนี่ยเพิ่งเริ่มเนี่ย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 แต่ว่าผมยังไม่แยกนะครับแล้วก็เหตุผลที่แยกเนี่ยคือเอาให้ชัวร์ว่าท้องคือเป่งอย่างเมื่อกี้และค่อยแยกนั่นเองนะหลังจากแยกเสร็จเนี่ยเราจะให้อาหารได้ง่ายนะครับซึ่งตัวท้องหลักๆเราจะให้เป็นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกแล้วนะ หญ้าทิโมธีครับอันนี้เป็นหลักเลยส่วนอัลฟาฟาที่เราเคยให้อยู่จะลดเหลือแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆให้ทิโมธีเป็นหลักนะครับเนี่ยผมใส่แบบนี้ไว้ โอเคไหมให้แบบนี้เป็นหลักไปเลยครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับอัลฟาฟาคือลดไปเลยเพราะว่าอัลฟาฟาเยอะเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเด็กในท้องอ่ะพอโตมันใหญ่เกินและน้องจะคลอดไม่ออกครับอาจจะมีปัญหาดังนั้นถ้าเปล่งอย่างนี้เมื่อไหร่ครับเปลี่ยนเอาตัวผู้กับตัวเมียแยกกันแล้วก็ให้ในส่วนของทิโมธี เป็นหลักบุฟเฟ่ไปเลยโอเคไหมอันดับต่อมานะครับก็คือวิตซีตามปกติเนี่ยถ้าเด็กน้องตัวนี้นะปกติจะกินแค่ ศูนย์จุดสาม เท่านั้นอ่า อันเนี้ย ศูนย์จุดสาม ก็จะเป็นประมาณนี้ต่อวันครับประมาณนี้เลยเนาะแต่ว่าถ้าท้องเนี่ยเราจะให้เป็น ศูนย์จุดห้า ครับและให้เป็นเช้าเย็นด้วยนะ อันนี้คือคำแนะนำนะในตอนที่คลอดลูกนะครับเช่นไอตัวเนี้ยคลอดลูกวันที่หนึ่งใช่ไหมเราก็จะให้อันเนี้ยเช้าและเย็นหมายความว่าหนึ่งวันคือหนึ่งซีซีจากปกติแกสบี้ทุกตัวที่ผมให้เนี่ยประมาณ ศูนย์จุด สาม โอเคไหมถ้าตัวเล็กนะแต่ว่าถ้าตัวขนาดนี้ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า ได้เลยไม่ไม่มีปัญหาครับให้เกินก็ได้แต่มันเปลืองแค่นั้นเองแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้นั่นเองนะครับก็คือวิตซีเนาะแล้วก็หญ้าทิโมที่หลังคลอดเสร็จแล้วก็เราจะแบ่งตรงนี้หลังจาก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เป็นรอบละ ศูนย์จุดห้า เช้าและเย็นเคลียร์นะอันนี้ในส่วนของวิตซีเนาะส่วนที่เหลือให้ทิโมที่ยาวเลยครับหลังคลอด ย้ำหลังคลอดนะครับเราจะให้ในส่วนของอัลฟาฟาเป็นหลักเหมือนเดิมเพราะว่าหญ้าอัลฟาฟาเนี่ย จะต้องให้เด็กๆกินด้วยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างเนาะ เอาให้ดูแป๊บนึงเนี่ยครับหญ้าอัลฟาฟาเด็กๆกินแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวอย่างขวดน้ำอันนี้เด็กๆจะกินเป็นหรือเปล่าเนื่องจากว่าพ่อกับแม่เนี่ยมันกินเป็นอยู่แล้วและแม่มันกินให้ดูครับพอแม่กินให้ดูเสร็จแล้วเนี่ยลูกๆกินตามหมายความว่าหลังจากที่เราเอามันออก เด็กกินได้เลยเด็กกินขวดน้ำต่อได้เลยไม่ต้องไปใช้แบบเป็นถาดอย่างเงี้ยแล้วเทน้ำนะครับเดี๋ยวน้องจะมีปัญหาตอนกินได้เนาะอันดับต่อมาก็คือว่าแล้วไอเด็กพวกเนี้ย กี่วันถึงจะเอาออกจากพ่อแม่เนาะอันเนี้ยแล้วแล้วแต่ฟาร์มแล้วแต่ว่าที่ผมเลี้ยงอยู่นะตอนเนี้ยผมจะเลี้ยงให้มันเกินเดือนครึ่ง ผมค่อยเอาออกเพราะผมมองว่าให้เด็กมันโตได้อย่างเต็มที่กับแม่มันผมคิดผมคิดอย่างนั้นนะจริงๆหนึ่งเดือนจะเอาออกก็ได้แต่ผมไม่นะผมมาให้มันอยู่เดือนครึ่งไปเลยหลังเดือนครึ่งเอาออกจากแม่แล้วถ้าใครจะรับก็รับไปต่อได้เลยโอเคไหมแต่หลังเดือนครึ่งนะจริงๆอย่างผมกะแยกก่อนสักเดือนครึ่งใช่ไหมอีกสิบห้าวันเนี่ยกะให้มันแบบอยู่ด้วยกันสามตัวเนี้ยเลี้ยงกรงเดียวกันไปเลยแล้วก็ให้อยู่อย่างนั้นไปเลยครับส่วนแม่ก็คือพักเดือนนึงหลังพักเดือนนึงเสร็จก็น่าจะทับต่อหมายหมายความว่าหนึ่งเดือนท้อง อ่าหนึ่งเดือนท้องสาม สองถึงสามเดือนไอเนี้ยเดือนครึ่งก็สองเดือนเกือบสามแล้วใช่ไหมแล้วก็พักแม่อีกครึ่งเดือนก็พอดีสามเดือนหนึ่งรอบหรือง่ายๆครับสามถึงสี่เดือนอันเนี้ยต่อรอบหมายความว่าปีนึงก็น่าจะ สามสี่ รอบได้โดยเฉลี่ยประมาณนี้นั่นเองอ่ะทั้งหมดก็เป็นการดูแลเนาะสำหรับแกสบี้ที่ท้องหวังว่าจะไม่งงนะย้ำอีกหนึ่งทีนะครับก็คือหญ้าอัลฟาฟาหลังคลอดนะครับส่วนถ้าตอนท้องอยู่เป็นแบบนี้ ให้หญ้าทิโมธีเป็นหลักเคลียร์นะหลักๆมีแค่นั้นแล้วก็ในส่วนของวิซีนั่นเองอันนี้คือที่เราจะต้องให้เนาะอ่ะหวังว่าจะไม่งงเนาะ